โรงเรียนโสมาภาพัฒนา แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ก็จะเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษา และก็มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ในอดีตนั้นก็ได้เคยเข้าไปทำการสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปี 2558 ก่อนที่เด็กนักเรียนจะเข้าสู่ห้องเรียนคุณธรรมจริยธรรมนั้นก็จะพาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก่อน เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีโดยประมาณ ที่เห็นก็จะมีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 IEP 6/1 และก็เด็กนักเรียนในช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนก็จะมาติวหรือก็มาเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียน โรงเรียนก็จัดให้มีชมรมพุทธศาสตร์ เด็กนักเรียนที่ต้องการที่จะศึกษาธรรมศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าติวธรรมศึกษาก็สามารถเข้ามาเรียนได้ในภาพที่เห็นนี้ ก็จะลงไปนั่งกับเด็กนักเรียน ก็คือทำตัวให้เด็กนักเรียนนั้นเข้าหาได้ง่าย นี่ก็เป็นเด็กชั้นประถมต้น ก็คือป.1 ป.2 IEP ก็จะมีชั้นเรียนอีกต่างหาก ในช่วงก่อนปิดเทอมก็มีการสอบประเมินวัดผลก่อนที่จะเข้าสู่ห้องเรียนก็ออกมาทักทายพูดคุยกับเด็กเพื่อสร้างความเป็นกันเอง ให้เด็กเห็นว่าพระนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็สร้างสีสันให้เด็กมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เมื่อเราเปิดใจเด็กได้ เด็กมีรอยยิ้มเด็กมีเสียงหัวเราะเขาก็จะเปิดใจรับฟังพระมากยิ่งขึ้น ทำให้เด็กไม่เครียด ที่สำคัญอย่าไปสอนแต่หลักการและธรรมะล้วนๆทำให้เด็กเครียดแล้วก็นอนหลับแล้วไม่ใส่ใจธรรมะ ต้องมีมุขปาฐะ มีการทำให้เด็กสนใจ นี่ก็เป็นเด็กม.3 มัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อนจะจบภาคการศึกษาก็ปล่อยให้ถ่ายภาพให้เล่นกันในห้องจริยธรรม มีการอบรมมีการสอนมีการเรียน เด็กนักเรียนก็ให้ความสนใจดี หลังจากที่เขาจบการศึกษาไปแล้วก็จะได้ใกล้ชิดพระ ก็จะได้นำความรู้คู่คุณธรรมออกไปเป็นคนดีของสังคม เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของสังคม เป็นชาวพุทธที่ดีเป็นศาสนิกชนที่ดีสืบไป หลังจากนั้นก็เป็นชั่วโมงการเข้าค่ายลูกเสือก็จะนำพาเด็กมาทำกิจกรรมที่วัด โดยการแบ่งกลุ่มกันออกทำจิตอาสาทำความสะอาดห้องน้ำปัดกวาดบริเวณวัดเช็ดถูพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้น เพื่อให้เด็กนั้นได้มีการทำจิตอาสา การเข้าวัด ก็จะได้เรียนรู้ ว่าพุทธศาสนาและวิถีไทยวิถีพุทธดั้งเดิมเป็นมาอย่างไร ทำให้เด็กมีจิตใจที่ไม่ก้าวร้าว เด็กทุกคนที่จบไปโดยมากก็มีจิตใจอัธยาศัยดีหมด ก็พากันไปล้างโบสถ์ล้างห้องน้ำ นะเป็นการลดทิฏฐิมานะ ทำให้เด็กมีจิตอาสามากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศอุโบสถวัดสัมมาชัญญวาสเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ได้รับแรงอุปถัมภ์ จากผอ.ทิพวรรณสมานรักษ์นำพาเด็กมาเข้าค่าย